สวัสดีครับก็ผมแบงค์กบกับ caster ผมน่าจะมา cast เกม Haydee หรือว่าหุ่นยนต์สาวบรักกักนั่นเองครับผมนะ ทุกท่านก็คงจะไม่สงสัยผมนะ ผมเห็นเกมนี้ใน Steam ปุ๊บ ผมซื้อปั๊บเลย เพราะอะไรมันดึงดูดนะผมนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมมองไม่เห็นว่าอะไรมันจะดึงดูดได้สักอย่างในนี้เลยผมนะ ตอนแรกผมก็เห็นแค่ตูดเว้ยสักพักพอมาดูข้างหน้า โอ้โห หน้าอกนี่ก็โอ้โหมาคือมา ครั้งนี้ผมก็จะมาลองเล่นดูว่าเกมนี้ Haydee นี้จะมีอะไรให้เราคลำไอ้เล่นบ้างครับผมนะ ก็มาลองเล่นกันเลยมา มีแบบ softcore หรือ hardcore แบบนุ่มๆ หรือแบบแข็งๆนะผมนะ เอาแบบนุ่มๆก่อนแล้วกันเนาะ มา หลายท่านก็บอกเฮ้ยพี่มึงหื่นอีกแล้วบอกผมบอกอะไรวะทุกท่านช่วงนี้ผมไม่ได้เล่นเกมหื่นขอสักอันได้ปะล่ะเออคนเราเว้ย <laughs> ทุย มันก็ไม่เชิงหื่นมันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นนะตัวละครอาจจะดูดึงดูดแต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็นเกมที่น่าสนใจทีเดียว มาลองดูกัน โอเคเข้ามาตอนแรกครับผมนะ นี่คือสภาพของตัวเราใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะน่ะโอ้โหเพื่อนเราวะเนี่ย มันยืนแขวนนี่ไง หวัดดีเพื่อน เอ่อเอาหน้าจิ้ม <laughs> แล้วดูตัวละครเราผมนะอือหือบาลักกากสามารถหมุนสองร้อยหกสิบองศา อ่า ทั้งหน้าอกทั้งก้นมันช่างบาลักกากไงเพื่อน จมอีกรอบ <laughs> ไอ้ทำอย่างอื่นบ้างมัวแต่เอาดูโอเคเดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าปุ่มกดมันกดอะไรได้บ้างโอเคเมาส์ซ้ายทำอะไรไม่ได้เมาส์ขวาอ๋อหันตามที่เราอ่าโอเคเมาส์ถ้ากดเมาส์ขวาแล้วตัวละครจะหันตามที่เราจ้องอยู่ครับผมนะโอเค แล้วก็ปุ่มเดินก็เอ ดับเบิลยู เอ ดี ธรรมดาแล้วก็โหเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นฟิสิกส์ขั้นสุดยอด ระหว่างที่เดินนั้นมันก็จะ เออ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  แม้แต่กลก้นก็โอ้โห เกมสุดยอดเกมแห่งปี สองพันสิบหก จัดไปผมนะไม่มีอะไรมาสู้ได้แน่นอนจัดไปผมฟิสิกส์ที่สมจริงขนาดนี้หาได้จากเกมไหนเยอะผมนะดูแค่เดินเนี่ยฟิสิกส์มันก็สุดยอดแล้วผมนะ อืมอืมโอเคมาดูปุ่มอื่นกันบ้าง กด ซี ที อาร์ แอล อ่ะ อ๋อก็จะก้มเหมือนกันอ๋อกดลูกกลิ้งได้ไหมออกกดกลิ้งไม่ได้ กด ซี ที อาร์ แอล ตัวละครจะก้มลงครับผมนะหน้าอกนี่ติดเข่าเลยยิบหายแล้วก็อืม ใช่ครับตัวละครจะก้มลง <laughs> กูว่าทั้งเกมมันมัวแต่ยืนดูตัวละครหลักทั้งเกมอ๋อกดกด ที อาร์ แอล แล้วกดอีกทีจะไม่ได้ต้องกด space bar ถึงจะขึ้นมาใหม่โอเค ที อาร์ แอล space bar ที อาร์ แอล space bar อ๋อโอเค กด shift วิ่งได้ปะ อ๋อโอเคกด shift วิ่งได้อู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 ้ อู้ ยิ่งกด shift แล้วฟิสิกส์ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ผมนะแรงโน้มถ่วงโลกเป็นอะไรที่สุดยอดมากมึงเป็นโยโย่เลยเฮ้ย อ่า รู้เลยไหมทุกท่าน ผมขอเวลาสิบนาที เดี๋ยวเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค เมื่อเราตัดกิเลสไปแล้ว ทีนี้เราจะได้มาเล่นเกมกันสักทีผมนะ เราตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปแล้ว เราจะได้มาเล่นเกมกันสักที โอเคมา กดเมาส์ซ้าย โอเค ไม่ต้องกดเมาส์ซ้ายเหรอ เดินเข้าไปเลย เอาไม่ได้ เอาแล้วเข้าประตูยังไงวะเนี่ย กด E อ่ะ อ้อ กด E ในการเข้าประตูผมนะ โอเค จากนั้นก็ก็กด space bar ก็จะคือกระโดด โอเค กระโดด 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 <laughs> กูว่าเดี๋ยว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 เข้าห้องน้ำอีกรอบ เมื่อกี้ผมไปคลี่มาผมนะถ้าท่านสงสัยเฮ้ยพี่ทำอะไรป่าผมไปอึมา เมื่อกี้มันดูอยู่ปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยเออเนาะ มีเสาด้วยเราทำอะไรกับเสาได้ปะเนี่ยฮะ กดเมาส์ซ้ายเมาส์ขวา อืมเนาะมันได้แค่ก้มยืนดูเสาอะ ทำอะไรกับเสาหน่อยไม่ได้เลยไงอะไรอย่างเงี้ยเอาเอาหน้าอกดุนเสาไว้เอา โอเคมา <laughs> เล่นเกมเล่นเกมแม่งและเจอนี้ทำไงอะขึ้นไปกด spacebar ขึ้นเหรอ อ๋อกด spacebar อย่างงี้อ๋อโอเคครับผมนะกด spacebar มันก็จะเกาะอยู่ตรงนั้นนะผมนะอ่าโอเคครับผม คลิปนี้ตั้งสิบแปดบวกผมนะไม่ต้องห่วงคลิปนี้กูตั้งสิบแปดบวกแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย อืมแล้วไงต่ออ่ะกด spacebar แล้วก็กด spacebar อีกรอบไง อ๋อโอเคครับผมนะมันก็จะค่อยๆปีนขึ้นไป โหบีบพื้นเลยยัดเป็ด โอเคครับผมนะเต็มหน้ากูเลยเออสวยงามครับผมนะสวยงามดูดูดูคนเธอเหย่งขาด้วย <laughs> ขี้ขูดต้องไม่เนี้ยแต่นั้นก็กด spacebar อีกทีใช่ไหม อืมอืมใช่ยองยองโอเคนี่คือการปีนป่ายของ Haydee ครับผมนะเป็นอะไรที่อลังการงานสร้างมาก Best Game of the Year ครับผมนะ แล้วถ้าเกิดตกลงไปเป็นไงลองดูดิ วันนี้อืมคุณเธอก็จะคุกเข่าแบบมีมาดค่ะโอเคงั้นก็ปีนกันต่ออีกรอบอ๋อแล้วเวลาเราเกาะอยู่ถ้ากดซ้ายขวามันก็จะสามารถไปด้านข้างได้ด้วยครับผมนะอ๋อโอเคสามารถขยับไปซ้ายขวาได้ด้วยครับผมนะ อืมอย่างนี้นี่เองไม่ใช่แค่เกาะอย่างเดียวผมนะแต่มันยังขยับซ้ายขวาได้ด้วยผมนะไม่ดิไม่ใช่ซ้ายขวามันขึ้นลงนะทุย โอ้ย ไปเล่นเกมเล่นเกม เออ กูจะเล่นได้ยังไงวะแม่งแม่งเต็มหน้ากูตลอดเกมเนี่ยอ้าช่างมันเข้าประตูไปก่อนโอเค ทีนี้มีอะไรอ่ะแล้วเข้ามาอีกประตูหนึ่งรอบนี้ก็โหอันนี้มันมันกระโดดถึงเหรอ โหแล้วข้างล่างมาอะไรวะน่ะข้างล่างนี่เพื่อนเรามันตกลงไปตายแล้วเราจะทำไงอะ ชิบหายแล้วเราจะไปไงเราต้องวิ่งไปกระโดดแล้วอ่ะลองวิ่งกระโดดดูจะถึงป่าวะโอเควิ่งกระโดด <laughs> ปลดล็อก achievement ยินดีต้อนรับสู่ Haydee ด้วยนะอะไรวะอ้าวแล้วกูทำไงต่ออะ อ้าว กูตายดื้อๆเลยแล้วไงต่ออะ อ๋อเล่นใหม่เลยเหรอเอาจริงดิ มันไม่เนี่ยมันก็ค้างอย่างเงี้ยผมนะเราต้องกดออกแล้วเล่นใหม่เหรอเอาจริงดิ Holy shit โหลดได้ไหมไม่มีโหลดเลยเหรอ โอ้เวรกรรมอ๋อคือตายก็เล่นใหม่หมดเลยโอ้โหมันเนี่ยหรือว่าถ้ากดเล็งอย่างนี้ไว้มันจะกระโดดขึ้นสูงป่ะมันก็เท่าเดิมนะ มันมีทางอื่นเหรอ เรากระโดดดูอีกทียัง อ่า เด แบะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่อยๆลงมันจะมันจะเกาะเปล่าวะ แบบว่าจะเกาะตรงนี้ก่อนอะ เกาะเกาะเกาะสิเธอเกาะเกาะสิครับคุณเธอเกาะสิครับ เออเกาะมันเกาะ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 ไว้เกาะเกาะ อาชีพเป็นปลดล็อกไอ้โง่ แล้วยังไงอ่ะแล้วมันทำยังไงมึงไม่บอกกูแล้วกูจะรู้ไหมครับอ่ะลองดูมา อืม มา อืมอืม มา เย้ กระโดด นี่แหละซ้อมมาพร้อมแล้ว แม่งเอ้ยห้องแรกกูยังผ่านไม่ได้เลยเลยวะเนี่ย มาดิ มา เอ้ยโอ้ ได้แล้วเว้ยแม่งเอ้ยกูรอตั้งนาน สำเร็จแล้ว Haydee กูโดดมากี่ตายไม่รู้กี่รอบแม่งเอ้ยกว่าจะได้ ดีใจด้วย Haydee อืมเด้งหน่อยเยี่ยมอ่าโอเคไปต่อสลัดเอ้ย กูว่าโดดตั้งนานโอเค อันนี้อะไรอ่ะ มีห้องที่ล็อกด้วยเหรอ่ะ แล้วนี่อะไรอ่ะ มันคืออะไรวะน่ะหน้าอกเหรอ่ะแล้วกูจะเข้าไปเอาหน้าอกทำตูอะไรอ่ะ กดได้ไหม อ๋อต้องมีการ์ดอะไรเหรอเออโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคปีตรงนี้ แม่งเสียเวลากระโดดตั้งนานกูก็โดดไม่ผ่านกูหรือกูงั่งเองวะโอเคทางซ้ายหน่อยอ่ะดึงอืมมาเด้งเด้งเด้งเยี่ยมไปต่อ เออ เด้ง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  เออก้มไปจะก้มทำไมเนี่ยตื่น Haydee โอเคตอนนี้ มีแค่ทางให้ก้มลงไปงั้นก้มลงไปเลยโอ้ เด้งเด้งมาก twerk เลยอีหนูเอ้ยดึงดึงดึงเออขึ้นไป อืม มันก็ยังไม่มีอะไรนะ อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่ต้องก้มลงนะแน่ผมรู้วิธีแล้ว ต้องมานี่แล้วก็ นั่นแหละกด ที ที แอล แล้วก็เด้งเด้งเด้งเออเออโอเค อะไรวะเนี่ย การ์ดเหรอหยิบมาดิโอ้ ทำไมการ์ดเป็นรูปนูดวะโอ้โห หยิบมาเลยครับจะรออะไรแล้วเมื่อได้มาทำอะไรต่อ ใส่การ์ดแล้วเข้าไปในนี้เหรอหรือไง กดหนึ่งอ๋อใช่การ์ดนี้ใส่ในประตูนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกโอเค นี่อะไรวะเนี่ย ห้องนี้ปริศนาเยอะจริงเลยแป๊ะนั่นแหละสวยมากค่ะหนูนี่อะไรเนี่ย ฮะ โกดังเหรออ๋อเก็บของได้ อ้าวแล้วเอามายังไงอะเอาอย่างนี้อ๋อโอเคเอาของมาจากตรงนี้แล้วนี่อะไรอะ ล็อกเหรอ ใช้การ์ดได้ไหมทำอะไรไม่ได้โชะเยี่ยม อืมห้องนี้มันก็ไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหมมันมีอะไรเข้าไปเลย ที่ไหนแล้ววะเนี่ยต้องปีนขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหมเด้งเด้ง อ๋อเออเออ โอ้โหยิงในที่แคบมึงเอ้ยเด้งจังดีนะมึงมืดโอ้โห โอเค Haydee ไปเลยอีหนูสูงป่ะไม่สูงเท่าไหร่ไปเลยโอเค ก็มานี่อะไรอ่ะ ไอเนี่ยไขควงเหรอจะไปแทงใครวะ <laughs> โอเคแล้วกดปุ่มออกไปทางนี้ แล้วไขควงมาทำไมอ่ะ ไม่แหย่ช่องแอร์ไงได้ป่ะ เอาได้ด้วยเว้ยเออ ไหนก็แย่แล้วก็เข้าไปหน่อยอื้อหือ ระยะใกล้ดีมากเยี่ยมมากอีหนู แย่มัน เรียบร้อย เฮ้ย เอา มึงฆ่าไอ้นี่เหรอ เฮ้ยแม่งแม่งจะฆ่ากูไหมเนี่ยมีมี save ไหมเนี่ย แม่งเอ้ยมี save เกมป่ะวะ กูเสียวตาย จะตายไหมเนาะ เฮ้ยนี่ไงปืนเอาปืนมายิงแม่งเลย กดสองนี้ชักปืนแล้ว Haydee บอกอืม แล้วมันมีกระสุนเหรอ มันไม่มีกระสุนที่มันยิงไม่ได้ดีนะกูรู้ก่อน งั้นปืนนี่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ใช้ไขควงไปใช้ประแจเราตบแม่งได้ป่าวะ มันจะทำอะไรกูไหมเนี่ย ใจเย็นนะใจเย็นนะเออเอออะไรเดินมาทำไมครับเดินมาทำไมเออจะว่าจะอะไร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 อุ้ยมันจะตบกูไงเพื่อนเออเธอมีอะไรไหมโอ้มีของด้วยโอเคเก็บมาก่อนอ๋อจะแอกแอกแอกแม่งตบกูประแจอู้ย อ้าวไม่ตามมา ย้ายอ่อนเลยนี่ดูตูดกูนี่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 ตูดกูนี่นี่ตูดกูนี่ถุยถุยแบะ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 โชว์ตูดแบะแบะแบะไปแล้วเว้ย <laughs> มันค่อนข้างไกลเนี่ยอ้าวหวัดดีเพื่อน มันนอนง่วงอะไรตรงนี้เนี่ยมันรู้กูได้คิดได้ของเยอะจังวะทำอะไรได้มั่งเนี่ย เออ ได้กระสุนมั่งยังอะ ยังไม่ได้เลยแหมพ่อจะยิงคนซะหน่อยเก็บไปก่อน กดปุ่มทำไมปุ่มมันสีแดงวะ อ้าว อีกทีอ้าวได้แค่ชั้นเดียวอ่ะ งั้นต้องไปหากดปุ่มอีกชั้นหนึ่งไงดึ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 งอ้อ ทุกมุมมองครับผมนะ เอาแค่ผมมองเนี่ยก็เพลินแล้ว <laughs> กูพอใจแล้วเอ้ยโอ้ เงียก กูลืมไปมึงเฝ้าอยู่ อีดวกเอ้ยมันโหลดได้ไหมเนี่ยอ้าว รวยแล้วมันมันมีแล้วมันมีให้โหลดเกมทำไมถ้ามันไม่มีให้กู save วะ กูต้องเล่นใหม่หมดเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ตูดความเร็วแสงหมอนตูดความเร็วแสงก้มแล้วก็ยังวิ่งได้ผมนะ นี่อะไรเนี่ยโอ้เพิ่งจะเห็นไอเวนนี่ใช่ไหมจุด save ใช่จริงด้วยเวนเอ้ยแล้วการ save ไม่จำกัดเดี๋ยวเนี่ย อ๋อนี่ไง save ใหม่ save โอเคอ๋อมันก็คือจะ save กันแบบนี้ นี่คือจุด save ของผมนะโอ้โหเวน ก็คือเอาฟอเอาดิสมาใส่คล้ายๆกับ BIOS ที่มันเหมือนกับใช้น้ำหมึกครับผมนะต้องมีไอดิสนี้แล้วกู save ได้แค่อีกแค่สี่ครั้งมีการจำกัดวิธีจำนวนการ save เลยโอเคงั้นผมขอตัด part ไปที่นี้ก่อนนะผมนะโหงงๆกับการผ่านด่านมากมันต้องใช้วิธีการคิดไขปริศนาในการผ่านด่านแต่ละด่านได้ มันไม่ง่ายผมนะต้องหาทางออกหาอะไรถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์มาได้ดีไปผมนะถ้าใครที่อยากจะดูคลิปเกมนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆผมบอกที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้ถ้าใครอยากดู part ต่อไปครับผมไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ